เล่นแล้วบ่
เล่นแล้ว
ทัน
ทัน
เจ้าเจ้ามานี่เจ้าสิมายูเทิร์นบ่
ครับผมผมมา turn รถ
เออเรามอมอไซค์จอดอยู่ตรงจุด
กลับ มอไซค์บัดแลนมาเสียบตรงข้างล้อผมพอดีเลย
ผมว่าเขาแล่นน้ำกลนมา
เออแล้วน้ำกลนล่ะเพิ่นมาจอดที่ซื้อล้อผมผมก็เลี้ยวพอดีนะผมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นที่ว่าผมสิเลี้ยวไปตรงซะได้บ่เพิ่น
อืม อืมอืม
เพราะจังว่าผมเลี้ยวเพิ่นเพิ่นก็คัดเข้ามาเลยนะ
ก็เลยเข่าคางเลย
เข้าข้างเพราะว่าจังหวะนั้นผมเลี้ยวผมก็ทำตารถปิกอัพผมก็บ่ได้แนมกันแล้ว
อืม